จะได้ผม gaz0k นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มเวลฟาร์มเงินในเกม All Star Tower Defense X กันนะครับผม ถ้าอยากรู้แล้วนะครับผมว่าฟาร์มยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมใช้ UgPhone ในการ AFK ฟาร์มเพชรฟาร์มเวลของเกม All Star Tower Defense X กันเองนะครับผม ซึ่ง UgPhone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone นะครับผมซึ่งสามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผมที่สามารถที่จะออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมไม่ว่าเราจะปิดคอมปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วนะครับผมทาง UgPhone เนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมหากใครสนใจ UgPhone นะครับผมทาง UgPhone เนี่ยก็จะมีแบบแพ็กเกจให้ทุกคนเนี่ยเลือกเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ UVIP GVIP KVIP MVP แล้วก็ SVIP นะครับส่วนตัวก็คือแนะนำเป็น MVP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งเท่านะครับผมแต่เรื่องของสเปคเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่าเลยนะครับโดยจะมีสเปคก็คือเป็น แปด core นะครับ Android สิบ RAM เนี่ยแปด กิก แล้วก็ ROM เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองนะครับผมถือว่าใช้ในการ AFK Roblox เนี่ยได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย MVP ก็คือเป็นสเปคที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆในการ AFK Roblox เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูวิธีการ AFK นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่า AFK แบบเนี้ยมันได้อะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือได้เรื่องของเพชรนะครับผมแล้วก็เรื่องของ EXP สองอย่างนี้จะเป็น สองอย่างหลักๆที่จะได้จากการ AFK นั่นเองนะครับมันจะได้เรื่องของ EXP เอาไปทำอะไรนะครับผมก็คือทุกคนนะครับผมวาร์ปมาตรง Summon ใช่ไหมครับแล้วก็ตรง Grand Elder ตรงนี้นะครับผมพอเราไปคุยเสร็จนะครับผมมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Level Reward อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่ง EXP ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะนำมารับรางวัลได้นะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่เวลสิบนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปทีละห้าเวลนะครับผมก็ได้รับรางวัลเป็น gem เป็นเอ่อเป็นเทรดไปเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถมารับตรงนี้เพิ่มเติมได้นอกจากแบบว่านอกจากการที่แบบ AFK ตามแบบแล้วนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยจะคุ้มค่าได้ทั้งสองอย่างนั่นก็คือเรื่องของเพชรแล้วก็เรื่องของ EXP นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เพิ่มเติมก็คือเงินจากด่านนั่นเองนะครับซึ่งด่านที่เราจะใช้ในการ AFK Farm ในคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของ Story ด่านแรกนั่นเองนะครับคือ Innovation Island ตรงนี้นะครับผมใน Act หนึ่งนะครับซึ่งผมจะลงเป็นแบบ Hard นะครับซึ่งมันจะได้เรื่องของเอ่อ Mimic Juice นะครับผมเป็น Material แล้วก็ได้ของ Hover Boot เป็น Material เช่นกันนะครับก็หลักๆคือที่เราจะมาหาคือเรื่องของ gem ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโกด้วยนะครับเอาไปซื้อของร้านค้าโกนะแล้วก็จะมี Mystic ตรงนี้เป็นเพิ่ม EXP นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหลักๆเลยคือมันจะได้ ห้า อย่างนี้นะครับผมในการ AFK นั่นเองนะครับวิธีการ AFK เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมโปรแกรมที่ใช้ในการ AFK นะครับผมก็จะมีอยู่ สอง อย่างนั่นก็คือ Auto Click มือเหลืองหรือว่า Auto Click Automatic Tap นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถดาวน์โหลดผ่าน Tool Center ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหากทุกคนเนี่ยใช้ UgPhone นะครับเข้ามาก็search คำว่า Auto นะครับผมแล้วก็เจอจะเป็น Auto Click มือเหลืองอันนี้เลยนะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อีกโปรแกรมนึงก็คือ Roblox นะครับผมก็สามารถโหลดผ่าน Game Center ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็ง่ายๆเลยจะขึ้นไปอันแรกเลยนั่นเองนะครับถ้าไม่มีก็สามารถค้นหาได้นั่นเองนะครับผมหรือหากใครใช้มือถือนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play ได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับพอเราโหลดมาแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็เข้าไปตรงโปรแกรม Auto Click มือเหลืองนะครับผมแล้วก็เปิดการทำงานพื้นหลังให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดมาตรง Setting ของ Multi Target Mode ตรงนี้นะครับปุ๊บพอกดมาเสร็จนะครับผมตรง delay เนี่ยให้ทุกคนปรับเป็นประมาณ หนึ่ง วิก็ได้นะครับผมส่วนตัวก็ใช้เป็น หนึ่ง วิตลอดนะครับก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กดปุ่มนี้เป็น default setting for every target ตรงนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับผมแล้วก็กดย้อนกลับมาแล้วก็กด enable เพื่อเปิดใช้งานได้เลยนะครับปุ๊บพอเปิดเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการเข้า Roblox เลยนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการใส่ตัวละครให้เรียบร้อยนะครับซึ่งตัวละครที่แนะนำในการ AFK นะครับผมเป็นตัวละครแบบว่า สาม ดาวหรือว่า สี่ ดาวก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่ามีเวลสักประมาณ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมจบเร็วประมาณ สี่ นาทีครึ่งนะครับส่วนตัวละครนะครับผมเป็นตัวละครธาตุไหนก็ได้แต่ถ้าแนะนำก็คือเป็นธาตุอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุ red หรือว่าธาตุไฟนะครับผมเพราะว่าธาตุ red หรือว่าธาตุไฟเนี่ยมันตี map แรกได้แบบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นก็เอาเป็นตัวแบบว่าวางพื้นนะครับผมที่แบบว่าระยะตีสัก สิบห้า ขึ้นไปนะครับผมที่ไม่ใช่ธาตุไฟก็ใช้เป็นตัวอะไรก็ได้เวลสักประมาณ ยี่สิบ บวกก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมใช้เป็นนารูโตะสี่ดาวนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราเลือกตัวเสร็จแล้วนะครับผมก็กดไปตรง Warp นะครับผมแล้วก็ไปตรง Story นะครับแล้วก็เข้าไปตรงแคปซูลนะครับผมเลือกเป็น Innovation Island นะครับผม Act หนึ่งแบบ Hard นั่นเองนะครับผมแล้วก็กด Confirm ไปได้เลยแล้วก็เข้าเกมไปเลยนะครับโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วครับผมซึ่งจุดยืนนะครับผมมันยืนจุดประมาณมุมนี้นะครับผมมุมสามเหลี่ยมนี้นะครับเพราะว่ามุมนี้เนี่ยเวลาแบบมีมอนหลุดตอนแบบว่าต้นเกมเนี่ยมันได้มาตีได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคงั้นเรามาตั้งปุ่มแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือปุ่มที่หนึ่งนะครับปุ่มที่หนึ่งจะเป็นปุ่มกดเริ่มเกมนะครับผมแล้วก็ปุ่มที่สองนะครับผมจะเป็นปุ่มเลือกความเร็ว game speed ตรงนี้นะครับถ้าใครมีขั้นสามซื้อ game pass มาก็เป็นขั้นสามนะครับแต่ว่าผมจะมีขั้นสองเป็นขั้นสองตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มที่สามนะครับผมจะเป็นปุ่มเลือกตัวละครก็จะเป็นเลือกเป็นปุ่มตัวละครปุ่มแรกตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มที่สี่นะครับผมจะเป็นปุ่มตำแหน่งตัวละครนะครับผมก็จะวางประมาณมุมนี้นะโอเคแล้วก็ กดตัวละครขึ้นมานะครับผมเลือกเป็นปุ่มที่ห้านะครับผมเป็นปุ่มวางตัวละครปุ่มเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับให้ตัวละครเราวางไปดูนะครับ อ่าปุ๊บเลือกตัวละครแล้วก็วางไปแบบนี้นะครับอันนี้คือเงินยังไม่พอนะครับผมก็รอเว็บต่อไป โอเคแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมวางตัวแรกไปแล้ว แล้วก็ต่อมานะครับผมนั่นก็คือปุ่มที่หกนะครับผมจะเป็นปุ่มคลิกเลือกตัวละครนะครับผมเพื่อดู stat นะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าปุ่มที่เจ็ดนะครับผมนั่นก็คือปุ่มอัปเกรดตัวละครนะครับผมก็วางไว้ตรงอัปเกรดตรงนี้โซนซ้ายก็ได้นะประมาณนี้นะครับผมปุ่มที่แปดนะครับผมจะเป็นปุ่มเลือกตัวละครนะครับผมก็คือวางตัวที่สองนะแล้วก็ปุ่มที่เก้านะครับผมจะเป็นตำแหน่งตัวละครผมจะวางมันโซนนี้นะครับผมโอเคปุ่มที่สิบจะเป็น ปุ่มยืนยันการวางก็คือเป็นปุ่มวางตัวละครปุ่มเขียวนะทับปุ่มเลขห้าไปเลยแล้วก็ปุ่มที่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็น ปุ่มกดดูตัวละครนะครับผมแล้วก็ปุ่มสิบสองจะเป็นปุ่มอัปเกรดแบบนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เป็นปุ่มที่สิบสามนะครับผมจะเป็นปุ่ม เลือกตัวละครเสาตัวที่สามนะแล้วก็เป็นปุ่มสิบสี่นะครับจะเป็นตำแหน่งนะครับผมก็วางประมาณโซนนี้ละกันโอเคแล้วก็สิบห้านะครับผมจะเป็น ปุ่มยืนยันการวางนะครับผมปุ่มเขียวตรงนี้ปุ๊บแล้วก็สิบหกนะครับผมจะเป็น ปุ่มคลิกดูตัวละครนะอยู่บน สิบสี่ นิดนึง แล้วก็จะเป็นปุ่มที่ สิบเจ็ด นะครับผมเป็นปุ่มอัปเกรดตัวละครนะ แค่นี้นะครับผมก็รอให้เกมจบไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกด reset รอบหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันแบบว่ารีใหม่รอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตัดมาตอนแบบว่าจบดันนะครับผมว่ามันทำงานได้แล้วก็ผ่านหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ สิบห้า ถึงบอสแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะเพิ่มเป็นตัวที่สี่เนี่ยก็เพิ่มสามารถกดเพิ่มปุ่มแล้วก็ใส่ตัวที่สี่เพิ่มไปได้ก็คือเลือกตัวนะครับผมตำแหน่งตัวแล้วก็ยืนยันการวางแล้วก็กดดูที่ตัวแล้วก็อัปเกรดเพิ่มไปได้เป็นตัวที่สี่นะครับผมแต่หากใครแบบว่าแบบว่าโอเคพอแล้วสามตัวพอแล้วก็สามารถที่จะกดหยุดนะครับผมแล้วก็เพิ่มเป็นปุ่มสุดท้ายปุ่มสิบแปดนะครับผม กดไปตรง replay ตอนจบเกมได้นะครับเดี๋ยวเราจบเกมสักครู่นะครับผมโอเคจบเกมแล้วนะครับผมใช้เวลาประมาณสี่นาทีเกือบห้านาทีนะครับผมซึ่งสิ่งที่ได้นะครับนั่นก็คือเพชรนะครับผมยี่สิบแล้วก็เงินเนี่ยยี่สิบแล้วก็ได้เรื่องของเอ่อ เอ็กซ์ พี Food แล้วก็ Material นะครับผมแล้วก็รวมถึง อี เอ็กซ์ พี ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับผมสามารถนำไปแลก level reward เพิ่มได้อีกนะครับผมแล้วก็สามารถไปรับ quest task เพิ่มได้อีกนะครับผมแล้วก็จะได้เพชรแล้วก็ได้ reroll จากตัวนั้นเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการ เอ็กซ์ พี แบบนี้นะครับผมถ้าตีกลมๆหนึ่งวันเนี่ยได้ประมาณ ห้าพัน บวกๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มในช่วงต้นเกมมากนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายไปปุ่มที่สิบแปดนะครับผมก็วางไว้ตรง replay แค่นี้นะครับผมก็กดตรงเฟืองนะครับผมแล้วก็จะตั้งชื่อก็ได้นะแล้วก็กด save ได้เลยนะครับผมคราวหลังก็กดแบบว่าเปิดใช้งานแล้วก็มันจะได้แบบมีแบบที่เราเซตไว้อยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมหรือว่าอยากให้ทำ macro ตรงไหนเพิ่มนะครับผมก็สามารถก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็มานี้นะครับผมยังไงก็ฝาก UgPhone ไปด้วยนะครับผมเป็น cloud phone สำหรับคนที่อยากจะ AFK ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย